พออยู่นิ่งๆโดยล็อกพิกัด จี พี เอส นะครับมือใหม่ๆก็บินได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อไปบินไม่ได้อ้าววางรีโมทเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบบิน back to home นะครับโดยการกดปุ่มนี้นะฮะกดลงบินกลับมาแล้วครับ หันหน้ามาเลยนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Thai World Toy Channel นะครับเป็น Channel ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ อาร์ ซี ทุกชนิดเลยนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โดรนรถเรือนะฮะเจอกับเราต้องเจอกับสินค้าเด็ดๆวันนี้สินค้าเด็ดจริงๆนะคุณผู้ชมครับเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับหลายๆท่านก็คืออยากจะได้ฮอสเกลสวยๆไว้เก็บสะสมไว้บินเล่นด้วยนะฮะบินสวยๆโชว์การบินนะตัวนี้เหมาะที่สุด UH หกสิบ Jayhawk นะครับ Coast Guard นะฮะเป็นเครื่องบินยามฝั่งนะฮะหรือเป็น เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ภัยพิบัตินั่นเองนะฮะตัวนี้เด็ดจริงๆนะฮะคือตัวนี้มีระบบที่เรียกว่าล็อกตำแหน่งการบินได้นะครับล็อกตำแหน่งการบินด้วยระบบ จี พี เอส นะฮะหรือว่าพิกัดของดาวเทียมนั่นเองนะล็อกตำแหน่งกับที่แล้วก็บินกลับเองได้เมื่อแบตเตอรี่อ่อนหรือสั่งกลับนะฮะสามารถกลับได้เองเลยนะบิน automatic ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นโครงสร้างพลาสติกนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย Black Hawk UH หกสิบเนี่ยฮะเปิดข้างประตูได้ด้วยนะครับเป็นสเกลสวยๆเลยนะคุณผู้ชมครับ สีสันเนี่ยสวยงามเป็นพลาสติก composite นะครับตัวนี้นะทั้งสองฝั่งนะครับเปิดประตูได้โช้คนะครับคุณผู้ชมครับก็ สามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะครับ นี่ฮะโช้คนะฮะ สามารถที่ซับแรงกระแทกได้จริงๆตัวนี้เป็น เฮลิคอปเตอร์สี่ blade นะครับมี blade สี่อันนะฮะระบบการทำงานขอบอกว่าเหมือนจริงสุดๆนะครับตัวนี้เหมือนจริงสุดๆนะก็เป็นชิ้นงานที่สวยงามแล้วก็บินดีนะฮะ ทางเว็บไซต์ของเราก็อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมที่เป็นนักบินและนักเก็บสะสมเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังมาพร้อมกับกระเป๋าอลูมิเนียมนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากนะครับเป็น Kevlar อย่างดีนะฮะด้านบนก็จะเป็นตัวล็อกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับต่อมาที่หิ้วแล้วก็พกพาไปไหนก็ได้นะครับ เนี่ยภายในของเขานะที่บรรจุเข้ามานะครับก็ จะเป็นอย่างนี้ฮะ ภายในนะครับก็จะมีคู่มือนะครับคุณผู้ชม หลายๆท่านอาจจะกลัวว่าเอาไปใช้งานไม่ถูกต้องนะครับปุ่มไหนทำงานอะไรยังไงเนี่ย ในคู่มือบอกมาอย่างดีทีเดียวบอกมาละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดเลยนี่ฮะคู่มือของเขานะครับคู่มือก็จะเป็นคู่มือเฉพาะทางนะครับ ก็ดูเอาคร่าวๆนะครับการชาร์จแบต นะฮะตำแหน่งการใช้ จอยสติ๊กอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็จะมีลงรายละเอียดไว้ เป็นรูปภาพนะดูเอาคร่าวๆเท่านั้นนะตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทนะครับตัวใหม่เลยนะฮะรุ่นใหม่ของเขาตัวนี้นะฮะ เนี่ยทันสมัยมากเลยนะเปิดรีโมทก็จุดปุ่มนี้ นี่ครับ อ่านี่ฮะตำแหน่งของรีโมทนะครับก็คือตรงนี้เป็นตำแหน่งล็อกใบพัดนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ให้กดมาตำแหน่งล็อกในการบินนะฮะส่วนด้านบนนี้ก็เป็นโหมดอ่าบินอ่า บินในร่มนะฮะด้านบนสุดนะครับแล้วก็ด้านลงมานี้ก็จะเป็นโหมด จี พี เอส แล้วก็กดลงไปนี้จะเป็นบินกลับ back to home นะฮะก็มีให้เล่นนะฮะลูกเล่นที่มี auto บิน manual นะครับบินได้เลยฮะไม่ไม่ไม่ยากครับตรงนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับ ของข้างในนะฮะก็จะเป็นตัวของตัวของ Black Hawk เองนะครับนี่ฮะแล้วก็ภายในก็จะมีตัวชาร์จที่เป็นดิจิตอลนะครับ ตัดเองอัตโนมัติแล้วก็มีตัวค่าของเลข ดิจิตอลให้ด้วยนะครับภายในก็จะมีใบพัดสำรองให้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเขานะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็ของเขานะฮะที่มี มาก็คืออ่าเป็นมอเตอร์หน้าหลัง brushless นะครับขับตรงนะฮะ direct เลยเรียกว่าไม่มีฟันเฟืองนะฮะขับตรงเลยได้ความทนทานสุดๆนะฮะเรียกว่าการบินเนี่ย คุณผู้ชมไม่ต้องไปกลัวว่าไม่ต้องกลัวว่ามอเตอร์จะหมดอายุนะครับเรียกว่าไม่มีอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบินนะครับคุณผู้ชมครับกับ J-Hawk ตัวนี้ว่าจะบินสวยงามแล้วก็เป็นไปอย่างที่ว่าหรือเปล่าบินกลับเองได้บินล็อกตำแหน่งการบินเป็นยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวเราทดสอบการบินกันดูนะ ไปดูกันดีกว่าวิธีเล่นเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้นะครับสุดจะง่ายนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่กลัวเล่นไม่เป็นไม่ต้องซีเรียสนะครับคือง่ายที่สุดแล้วนะฮะก็คือเราก็จะมาเปิดรีโมทก่อนนะครับเปิดรีโมทตรงนี้ จะมีตัว speed นะฮะที่แจ้งหน้ารีโมทนะครับแล้วก็ความสูงแล้วก็ ความเร็วด้วยนะครับเราก็เปิดตัวกดตัวแดงไว้ก่อนเพื่อ save ความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ปลดที่โหมด จี พี เอส นะครับคือ select นี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดฮอ เปิดรีโมทแล้วก็มาเปิดฮอครับกดฮอกดสวิตช์แช่ไว้นะครับ อ่า นี่ครับเราต้องรอให้สัญญาณขึ้นจนครบนะครับตอนที่หกแล้วฮะถ้าขึ้นครบเนี่ยเสียงรีโมทจะร้องตี๊ดยาวๆนะครับตอนนั้นคือพร้อมบินแล้ว อ่า จี พี เอส แล้วครับ ให้เราเปิดล็อกนะฮะคือเปิดที่ขึ้นนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ดึงฉีกมือลงอย่างนี้นะฮะ arm นะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับดูความนิ่งของมันนะฮะ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับนิ่งมากๆนะฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่านะครับเฮลิคอปเตอร์บินอยู่นิ่งๆนะฮะโดยที่เราไม่ต้องควบคุมจากรีโมทนะครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับแบบนี้นะฮะ พออยู่นิ่งๆโดยล็อกพิกัด จี พี เอส นะครับมือใหม่ๆก็บินได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อไปบินไม่ได้อ่าวางรีโมทเลยครับ นี่ครับเราไม่ได้เราไม่ได้บังคับอ่าวิทยุแต่อย่างใดนะครับปล่อยรีโมทแต่ฮอจะบินอยู่อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้พิกัด จี พี เอส นะครับโดยที่ผู้ผู้บินนะไม่ได้ไม่ต้องบังคับรีโมทแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยฮะ ลอยนิ่งๆอยู่นี่เลย ขยับออกมาเออ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับไม่ต้องบังคับนะฮะปล่อยมือเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองขยับมันดูหน่อยนะครับ อ่านี่ครับขยับดูแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหมุนหัวนะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับสมมติเราต้องการให้บินหมุนหัวนะฮะขยับทิศทางนะครับซ้ายขวาก็อยู่ที่ปุ่มนี้ มือนี้นะครับ ซ้ายขวานะฮะหัวมานะฮะ บังคับทิศทางของด้านหน้านะครับด้านนี้นะฮะส่วนมือซ้ายเนี่ยฮะถ้าเรากดขึ้นเนี่ยฮะฮอจะลอยสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาลงนะฮะฮอจะกดลง นี่ฮะก็ขึ้นลงแล้วแต่คุณผู้ชมนะชอบสูงชอบต่ำ ตามใจชอบนะครับ โอ้โหสวยงามครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ได้นะครับบินแล้วสบายใจนะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะตกจะอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะนะฮะสำหรับมือด้านขวามือนะฮะ ก็เป็นตัวอ่ากำหนดทิศทางอ่ะเดี๋ยวเราจะหันหัวไปต้นตรงๆหน่อยนึง อ่ะสมมติเราขยับไปทางขวานะครับฮอจะขยับทางขวานะครับเอียงขวานะฮะ ขยับไปทางซ้ายนะครับฮอจะขยับไปทางซ้ายนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าดันไปข้างหน้านะครับฮอจะขยับไปข้างหน้านะฮะ ถ้ามาข้างหลังนะฮะฮอจะขยับมาข้างหลังนะฮะถอยหลังมา คุณผู้ชมก็เลือกเอาเลยใช้เอาเลยนะครับ เราจะลองทดสอบนะฮะขยับไปขยับมานะฮะคุณผู้ชม คือเราไม่ต้องกลัวว่าฮอจะบินหายไปไหนเพราะว่ามันจะใช้พิกัด จี พี เอส นะครับไม่ต้อง ควบคุมยากแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวลองเดินทางดูนะครับ
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนกลางน้ำ
ความเร็วเนี่ยเหลือเฟือนะคุณผู้ชมครับ สู้ลมแรงๆสบายนะฮะ ตัวนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะหล่นนะครับเพราะว่าถ้าแบตเตอรี่อ่อนมันจะ take อ่า เอาอัตโนมัตินะครับบินกลับอัตโนมัติเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะ รอบนี้จัดจ้านมากนะครับ นี่ครับพอเราปล่อย stick นะฮะปล่อยจอยเนี่ยพอจะอยู่นิ่งๆกับที่เลยนะฮะ
โอ้ เปิดรถ
นิ่งมากๆครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องทำอะไรนะฮะคือ ไม่ต้องกลัวว่าจะบินไม่ได้นะครับ
รถหลบแล้วมัน
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลย เนี่ยฮะบินอย่างนี้เลยครับไม่ต้องบังคับนะฮะ ยืนดูได้เลยนะฮะ เป็นไงคุณผู้ชมครับ บินดีๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ รีโมทไม่ต้องทำอะไรนะวางไว้เฉยๆนะครับ ก็เล่นได้สบายนะครับคุณผู้ชมครับ น่าน่าเล่นมากครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะฮะบินกลับเองนะครับ บินไปไกลๆดูนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบิน back to home นะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะฮะกดลง จะมีเสียงดังตีดตีดตีดนะฮะรีโมทจะแจ้งเตือนนะครับ จะบินกลับนะฮะตอนนี้จะมีเสียงดังนะครับ หันหัวกลับมานะคุณผู้ชมครับ อ่ามาแล้วมาเองเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องบังคับนะฮะ นี่มาอย่างนี้แล้วฮะ บอลลอยอยู่ตรงบริเวณที่มันจอดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วมันจะค่อยๆหย่อนตัวลงมานะฮะเราจะทำการทดสอบวางรีโมทไว้กับพื้น แต่วางลงมาเองเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ลงจอดเองโดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวรีโมทแต่อย่างใดนะครับบังคับกลับจอดได้เองเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมโอ้โหครับคุณผู้ชมครับกับการบินที่จัดจ้านมากๆนะครับใบพัดเนี่ยเสียงหวานแหววทีเดียวนะฮะระบบการทำงานนี่เหมือนจริงมากๆนะครับเรียกว่า มือใหม่ๆนะฮะแบบไม่เคยบินบังคับ ไม่เคยบินเฮลิคอปเตอร์มาก่อนก็สามารถบินตัวนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องมีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็บินได้นะครับเพราะว่ามีระบบ จี พี เอส ที่ล็อกตำแหน่งการบินที่นิ่งจริงๆนะฮะแล้วไม่ต้องกลัวหายด้วยนะครับถ้าตัวนี้ถ้าบินหลุดสัญญาณจะกลับเองนะหรือว่าแบตเตอรี่อ่อนเนี่ยจะบินกลับมาเองเลยโอ้โหบินแบบสบายๆจริงๆนะฮะเรียบเนียนสวยงามแบบแหมเร้าใจแล้วก็น่าเก็บไว้สะสมอย่างมากเลยนะฮะตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับสนนราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นนะครับเก้าพัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับราคานี้ไม่แรงนะครับถือว่าถูกมากในห่อที่เป็น จี พี เอส นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมรวมส่งด่วนพิเศษให้กับคุณผู้ชมทั่วประเทศทีเดียวฮะอยากเก็บสะสมนะครับ ติดต่อกับเราเข้ามาตามเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ตามหมายเลขโทรศัพท์และ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องจากไปกับ Black Hawk หกสิบ นะครับของเครื่องบินยามฝั่งนะฮะวันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับโอกาสหน้าจะมีสินค้าเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกและชมกันอีกแน่นอนวันนี้สวัสดีครับ